ครับวันนี้เราจะมา เปิดกล่องรีวิวของสั่งจาก ลาซาด้า ครับ นี่ครับ พอดีเห็นกล่องใหญ่ครับเราก็เลยแกะไปดู ก็เลยจะมารีวิวให้ดูครับว่า มันคืออะไร กล่องใหญ่มากครับดู แต่เบา ครับ เปิดออกมาว่างเปล่าครับ ดูสิ อ๋อมีใบแท็กสินค้ามา หาสินค้าดิ เจอแล้วครับ ไหนไปเอาแว่นขยายมาดูดิ โอ้โหพระแม่เจ้า นี่ครับสินค้าดูครับสินค้ากับกล่อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าใครเจอ สั่งสินค้าแล้วได้ เซอร์ไพรส์แบบนี้เหมือนกันบ้าง <laughs> ครับเรื่องราวก็มีแค่นี้ครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง